เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีกิ่งฟ้าก็จะแยกแต่ละราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมนะคะ หัวข้อวันนี้จะชื่อว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่ากด time stamp ใต้ description ได้เลยนะคะอะอย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นนะคะ ว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าดูเป็นแนวทาง เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าก็สำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด ตลอด สิบ ปีที่ทำคลิปคือลักษณะการพูดสไตล์การพูดคือเป็นอย่างนี้ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวตนได้นะคะ แต่ YouTube สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ มันจะมีมุมขวาบนของคุณนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ หรือมันคล้ายๆ setting อะค่ะกดเข้าไปแล้วก็กดไปตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถปรับให้เร็วขึ้นช้าลงได้เลยตามใจชอบได้เลย แต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ หรือความเร็วปกติไม่ต้องปรับใดทั้งสิ้นให้ฟังเพลินๆต่อไปยาวๆได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เรามาดูกันดีกว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะ บางเรื่องอาจจะขึ้นมาบางเรื่องอาจจะไม่ได้ขึ้นมาแปลว่าไพ่บอกยังไงก็ทำนายแบบนั้นนะคะ ราศีธนูค่ะ Healing Energetic movement Promise of the future Notice อันนี้เป็นไพ่อักษรรูนนะคะ Kaunas Raido Ehwaz The Devil Eight of Pentacles Page of Pentacles Four of Swords Ten of Cups Nine of Swords The Fool Eight of Wands พระจันทร์ โอเค ขออนุญาตเปิดไพ่คำแนะนำหนึ่งใบถ้วนนะคะ เป็นเหมือนคำแนะนำหรือต้องการจะบอกอะไรประมาณนั้นนะคะหนึ่งใบอ่ะขออนุญาตอ่านนะจ๊ะ Stay with those who love your spirit, not drain it นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้ามีอะไรหรือคนที่มาทำให้รู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกแย่ พยายามรักษาระยะห่างเข้าไว้ และใช้เวลาใกล้ชิดกับคนที่เขาดีกับคุณแทน และคุณจะผ่านเวลาวันนี้หรือช่วงระยะเวลานี้ได้อย่างมีความสุข คือกิ่งฟ้ามองเป็นเรื่องปกตินะ บางทีคนเรามันเจอแบบเหตุการณ์หรือคนที่ไม่ค่อยน่ารักหรือเหตุการณ์ที่แบบโอ๊ยอีลุงตุงนางมันเหมือนบททดสอบอะค่ะ ถ้าเรามาเจอคนที่มันไม่ค่อยน่ารักกับเราคิดซะว่าเราจะไม่เป็นแบบเขานะคะ เราจะไม่เอาพลังงานเขามาเป็นของเราเด็ดขาดนะคะ เขาทำยังไงเขาก็ได้แบบนั้นกลับไปนะคะ แต่ถ้าเราไม่ดีกับใครก็เป็นอย่างนั้นนะ กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะ แต่กิ่งฟ้าจะบอกเฉยๆว่าไพ่เขาแค่จะสื่อว่าช่วงนี้พยายามไปอยู่กับสิ่งที่ดี พลังงานที่ดี อยู่กับคนที่ดีๆกับเรา และกิ่งฟ้าเชื่อว่าพลังงานดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอน หรือว่าอาจจะ เสพสื่อที่เป็นด้านดีๆอะค่ะ กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าเป็นพลังงานที่ดีแน่นอนที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูต่อนะคะ ในพลังงานตรงจุดนี้นะคะ จะบอกว่ามันจะเป็นคำเตือนก่อนแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะทำอะไรอ่ะ อยากที่จะแบบประสบความสำเร็จในบางเรื่องอะไรเนี่ย ไพ่เขาบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ห้ามรีบร้อน เหมือนประหนึ่งว่า ทุกอย่างมันต้องไปทีละ step ทีละขั้นตอนนะคะ ทีละขั้นบันได ถ้าเรารีบร้อนเกินไปอะค่ะ มันอาจจะแปลว่าเกิดความผิดพลาด สะดุดได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่กิ่งฟ้าจะบอกว่าขอให้คุณหมั่นทำในสิ่งที่เราตั้งใจ หรือว่าเรามีอนาคต มีอะไรบางอย่างที่เราตั้งเป้าเอาไว้ในอนาคตอะค่ะ ขอให้คุณมุ่งไปกับมัน หรือบางคนอาจจะบอกว่าอนาคตของคุณคือตอนเนี้ยอยากทำโปรเจกต์หรือทำสิ่งสิ่งนี้ให้สำเร็จ ค่อยๆเป็นทีละด้านนะคะ หมายถึงว่าอะทำตรงนี้ให้สำเร็จ เดี๋ยวค่อยคิดถึงอนาคตไกลๆ พยายามเหมือนอยู่กับปัจจุบัน แต่ขอให้คุณเองอะค่ะอย่าคิดอะไรที่แบบมันมันเกินจนเกินไปอะค่ะ มันจนทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ ไพ่ก็เลยเป็นลักษณะคำว่าอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอให้คุณแบบเจ็ดเสร็จไปทีละจ็อบอะค่ะ ทำไปทีละอย่างนะคะ แล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะดีแน่นอน เพราะไพ่มันขึ้นการก้าวกระโดด ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสเดินทาง บางท่านอาจจะแปลว่ามีการเกี่ยวโคกับพวกการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศ หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกแนวความทันสมัยสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือบางคนอาจจะมี plan ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่า เดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆก็ได้ดีหมดค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เซนส์ของคุณจะค่อนข้างดี ค่อนข้างแรง รู้ว่าอะไรเราควรทำไม่ควรทำ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเป็นคำเตือนก็คืออย่าทำอะไรผิดศีลธรรม รู้ทั้งรู้ว่าผิดศีลธรรม รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดี มันไม่ใช่ก็ยังไปทำมัน วิบากกรรมจะเข้าหาตัวเราได้ไว แต่ถ้าเราบอกเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลย ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัวนะคะ ไพ่แค่ขึ้นเตือนเฉยๆว่าอย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรม หรือสมมติเปรียบเปรยนะไปแย่งคนอื่นเข้ามา หรือว่าทำอะไรที่เขาเรียกว่า เหมือนเป็นการหลอกลวงผู้อื่นเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆถ้าเราไม่ได้เป็นไม่ต้องกลัวนะคะแต่มันก็อาจจะมีอีกมุมนึงที่เขาบอกว่าช่วงนี้อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวเกินไปหรือ รู้ทั้งรู้ว่ามันคือกิเลสเราก็จะไปยุ่งกับมันมากเกินไปอะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะคำเป็นคำเตือนละกันไกลๆว่าจงทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่าทำอะไรให้ตัวเองเดือดร้อนหรือผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอแต่ช่วงนี้ถ้ารู้สึกเราเบื่อหรือเราบอกเราเหงาอะไรเงี้ยอาจจะเป็นลักษณะอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยแต่ อ่ะขอเตือนละกันถ้าสมมติว่าเรากำลังโสดอยู่ช่วงนี้ไพ่เขาขึ้นบอกว่าดูคนดีๆละกันมันอาจจะมีทั้งคนที่โอเคและไม่โอเคเข้ามาหรืออาจจะแปลว่าคุยกันเล่นๆคุยขำๆได้แต่ถ้าจริงจังอ่ะไพ่ขึ้นว่าดูให้มันนานๆกว่านี้นิดนึงเพราะว่า เขาอาจจะมีทั้งคนที่จริงใจแล้วก็ไม่จริงใจอ่ะเออต้องระวังนิดนึงหรือคนที่เข้ามามันอาจจะแบบว่ายังไม่ใช่เวลาเนี้ยนะคะไพ่เลยบอกว่าจริงๆอยู่โสดดีกว่าหรือว่าคุยขำๆคุยเล่นๆน่ะไม่ว่ากันแต่ต้องเลือกคุยในแบบในเชิงแบบมุ้งมิ้งกับคนที่เขาไม่มีเจ้าของนะจ๊ะอ่าแค่นั้นพอนะคะ อ่าแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้การวิ่งเต้นการทำอะไรเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เป็นช่วงของการที่เราต้องฮิวจิตใจต่างๆก็ได้แต่บางคนอาจจะบอกว่ามี plan ที่จะไปปฏิบัติธรรมมี plan ที่จะไปท่องเที่ยวไปหามุมสงบอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะ อ่าขอพูดเพิ่มอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความรักจริงๆแล้วอ่ะกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่ามันมีคนเข้ามาแต่กิ่งฟ้าขอย้ำคำเดิมดูคนดีๆแต่มันมีคนเข้ามาค่ะอืม ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ นะคะแต่ถามว่ามันมีคนที่จริงใจจริงๆแบบอยากสร้างครอบครัวถึงขั้นนั้นไหมมีต้องเรียกว่ามีนะคะแต่อยู่ที่การเปิดใจของตัวเราเองด้วยแล้วช่วงนี้ถ้าใครเนี่ย มี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายกับคู่ของคุณนะคะมีโอกาสสูงเหมือนกันนะคะวางแผนดีๆมีโอกาสนะคะแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งด้วยละกันแล้วก็เป็นการเหมือนแบบติดต่อกับญาติผู้ใหญ่อ่าต่างๆอะไรเงี้ยมันมีโอกาสมันเหมือนพลังงานมันคือเหมือนการเข้าหาผู้ใหญ่แต่ถ้ามองอีกมุมในเรื่องของการทำงานมันแปลว่าเราเองอาจจะต้อง ดิวกับผู้ใหญ่หรือเข้าหาผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะในช่วงนี้เป็นพิเศษนะคะแต่เอาตัวรอดได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็ชีวิตของคุณกำลังปรับเปลี่ยนพัฒนาไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นการแก้อาถรรพ์มันแปลว่าการหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายแล้วสิ่งที่มันไม่ดีนะคะไพ่ขึ้นดีมากๆแล้วก็ไพ่ขึ้นการทำสัญญาหรือมันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาให้เราได้แก้ไขก็ได้นะคะหรืออาจจะแปลว่ามรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่าบางสิ่งบางอย่างที่สมควรที่จะเป็นของเราคุณอาจจะได้มันมาก็เป็นได้นะคะหรือช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องทำแบบยืดเยื้อยาวนานอย่างเช่นโปรเจกต์ยาวๆคุณมีโอกาสที่จะต้องทำมันนะคะอ่ะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าช่วงนี้ถ้าจะทำบุญอะไรแนะนำให้ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายนะคะอย่างเช่นโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์พระสงฆ์อาพาธนะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกผู้ป่วยติดเตียงต่างๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อ ถ้าถามว่าเราอยากบริจาคตังก็ได้หรือว่าจะเป็นพวกจิตอาสาก็ได้ถ้าทำได้นะหรือไม่เช่นนั้นน่ะถ้าเราบอกเราไม่สะดวกตรงจุดนี้ อ่าอาจจะเป็นการทำบุญในลักษณะของคำว่า
เราเองเหมือนดูแลคนที่มีพระคุณนะคะก็ดีที่สุดอาจจะเป็นพ่อแม่คนที่ดีกับเราคนที่มีพระคุณต่อเราอะไรเงี้ยเป็นการดูแลหรือเอาใจใส่ประมาณนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะแล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องของคำพูดคำเจรจาของคุณขอให้คุณเองระมัดระวังนะคะในการพูดการสื่อสารอะไรออกไปให้คิดก่อนพูดเยอะๆจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะคะหรือว่าอย่าไปสาปแช่งใครวิบากกรรมตรงนั้นมันจะเข้าหาตัวเราเองนะคะพยายามนิดนึงในการอโหสิกรรมนะคะหรือว่าการปล่อยถ้าใครทำยังไงก็ได้แบบนั้นกลับไปเช่นเดียวกับคุณคุณทำยังไงคุณก็ได้แบบนั้นกลับไปนะคะแต่ถ้าเราพูดดีๆมีสติในการพูดวาจาหรือคำพูดของคุณจะมีเสน่ห์มากๆจนกระทั่งเหมือนแบบคำพูดของเราสามารถกลับกลายเป็นว่ามันนำพาผลประโยชน์สิ่งดีๆการเงินที่ดีให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันและไพ่ขึ้นคนดีผีคุ้มก็แปลว่าถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีสิ่งดีๆพลังงานดีๆจะปกปักรักษาคุ้มครองทำให้เราเจอสิ่งดีๆเหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดทางให้คุณพบเจอสิ่งที่เป็นมงคลช่วงนี้ไพ่เขาขึ้นเตือนว่าอย่าสร้างหนี้เพิ่มหมายถึงว่าถ้าเราจะต้องผ่อน หรือจะต้องซื้ออะไรที่เป็นก้อนโตๆแบบเยอะๆหรืออะไรที่เป็นการลงทุนเป็นความเสี่ยงช่วงนี้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะหลีกเลี่ยงเลยแต่ถ้าเราวางแผนอย่างดีแล้วเรามั่นใจแล้วก็ทำได้แต่ถ้าช่วงนี้เราไม่ค่อยมั่นใจในตรงจุดนี้ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะหมั่นนั่งสมาธิหรือทำสมาธิวันละ ห้าถึงเก้า นาทีจะดีต่อตัวคุณมากกิ่งฟ้าจะให้การนั่งสมาธิอันดับหนึ่งอันดับสองคือการสวดมนต์นะคะแล้วก็การแผ่เมตตาการกรวดน้ำจะยิ่งดีนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของการแสดงศักยภาพแสดงฝีมือกิ่งฟ้าถึงมองว่าคุณของคุณน่ะมันเหมือนกับว่าคุณกำลังขึ้นไปทีละ step ทีละขั้นตอนนะคะ ค่อยๆประสบความสำเร็จอาอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่มันจะมีความมั่นคงในแบบฉบับของมันเองนะคะ ช่วงนี้ไพ่เขาขึ้นว่าการละวางการปลงการปล่อยวางมันเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่คุณควรทำในบางเรื่องบางทีมันอาจจะมีบางสิ่งไม่ได้อย่างใจเราไม่เป็นไรนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเองยึดไว้กอดเอาไว้ตั้งมั่นเอาไว้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต้องปล่อยลงปล่อยวางลงถึงจะดีนะคะแล้วไพ่ขึ้นคำว่าธาตุดินสมบูรณ์คือความอุดมสมบูรณ์สามารถเป็นได้ว่าช่วงนี้ทำอะไรเนี่ยคุณเองอาจจะแปลว่า เอ่อเจอสิ่งที่เป็นลู่ทางในการทำเงินหรือมีคนมอบโอกาสดีๆให้กับตัวเราหรือคุณเองมีการก้าวกระโดดในชีวิตมากยิ่งขึ้นเจอความมั่นคงแต่บางท่านอาจจะมีโอกาสไป ปฏิบัติธรรมหรือทำอะไรที่รู้สึกทำให้ตัวเราเองผ่อนคลายช่วงนี้จะยิ่งดีมันทำให้ตัวเราเองอะค่ะเจอสิ่งดีๆหรือเจริญก้าวหน้าเจริญเติบโตไปมากๆนะคะ ช่วงนี้คุณทำบุญอะไรก็ตามแต่บุญกุศลจะตอบแทนคุณเยอะกว่าปกติจริงๆนะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มันเป็นการกระทำความชั่วเลยนะคะละวางได้ก็ละวางละทิ้งได้ก็ละทิ้งเหมือนที่กิ่งฟ้าบอกให้ปลงและปล่อยวางในบางเรื่องเพราะไพ่จะขึ้นว่าคุณงามความดีจะเป็นเกราะกำบัง
ให้ใครก็ตามแต่ที่คิดไม่ดีกับเราหรือศัตรูมารทำอะไรเราไม่สำเร็จนะคะ เป็นคำว่าคุณงามความดีจะปกป้องเอ่อปกป้องรักษาคุ้มครองคุณไปในทางที่ดีได้นะคะ นี่แล้วไพ่สุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีธนูหลวงปู่ทวดขึ้นมาเลยนะคะ มันแปลว่าช่วงนี้เนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัย ฟาดเคราะห์สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันเลวร้าย จะหลุดพ้นจากตัวคุณไปนะคะ ก็ขอให้คุณพบเจอสิ่งดีๆขอให้หลวงปู่ทวดนะคะ คุ้มครองทุกๆท่านที่มาดูคลิปนี้หรือชาวราศีธนูนะคะอ่ะแล้วก็อย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ จงมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตนะคะ แล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเลยเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ